ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ สไตล์ธนากรนะครับกับ น้องนลินนะครับ วันนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับผมเมื่อวานนี้เข้า ปกตินะครับ34ตรงๆนะครับ ผมเมื่อวานนี้เนาะก็วันนี้เหมือนเดิมก็เช่นเก่าเหมือนเดิมนะครับ ก็ ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็ พี่น้องแฟนคลับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมสไตล์ธนากรนะครับ หวยน้องบูมใครถูกบ้างครับหวยน้องบูมนะครับ ผม หวยน้องบูมนะครับหวยน้องบูมชี้ทีแรก16นะครับ ที่ผมบอกว่า ให้กลับหัวด้วยนะครับ ก็ เข้าเหมือนกันนะน้องบูมนะครับเนาะเกือบจะโดนอีกทั้งสองขานะครับเนาะ เกือบจะโดนบนล่าง อย่างว่านะครับน้องบูมให้29ออก28นะครับก็โอ้น่าเสียดายมากๆนะครับเนาะ แต่น้องบูมชี้16นะครับ แต่มันออก19นะครับ คือกลับหัวเอานะครับเนาะ ก็ขอบคุณมากสำหรับแฟนคลับทุกท่านนะมีใครถูกบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนาะ ก็เลขน้องบูมนะครับ เลขต้นมะขามไม่เข้านะครับ คือเลขน้องบูมเข้านะครับ <coughs> ขออภัยครับ <coughs> เลขน้องบูมเข้านะครับงวดนี้เลขน้องบูมเข้านะครับเมื่อวานฮานอยก็เข้านะครับ เข้าปกตินะครับ ผมเข้าปกติ34ตรงๆเลยนะครับเนาะออกล่างนะครับ34นะครับนะ ก็วันนี้เช่นเก่าเหมือนเดิมนะครับ จะมีหวยฮานอยมาให้พี่น้องแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ มีตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มี30นะครับ31นะครับ93นะครับ32นะครับ20นะครับ แล้วก็21นะครับ นี่แหละคือฮานอยวันนี้วันที่31 ธันวาคมนะครับพรุ่งนี้ก็ปีใหม่แล้วนะครับขอให้แฟนคลับทุกๆท่านนะครับ ก็ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีโชคมีลาภนะครับ มีเงินเต็มกระเป๋ากันทุกท่านนะครับสำหรับ ปีเก่าผ่านไปขอให้สิ่งที่ไม่ดีขอให้ผ่านไปนะครับสำหรับปีเก่านะครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในปีใหม่นะครับ ผมสำหรับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับก็สไตล์ธนากรก็ขอขอบคุณมากสำหรับ การเอ็นดูของแฟนๆนะครับ แฟนคลับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเป็น ส่วนหนึ่งของชีวิตสไตล์ธนากรนะครับ ที่ช่อง สไตล์ธนากรคือบ้านหลังนี้ครับ คือบ้าน บ้านให้โชคนะครับ ผมบ้านให้โชคเนาะคือมีโชคลาภกันทุกท่านนะครับไม่โชคลาภอันไหนก็โชคลาภหนึ่งแล้วนะครับเนาะที่เข้ามาชมในสไตล์ธนากรนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับแฟนคลับทุกท่านนะครับ ก็ สไตล์ธนากรก็ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ ที่ แฟนคลับ ให้ความต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับ บ้านสไตล์ธนากรหลังนี้นะครับ ผม แล้วก็เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงนะครับ ว่ามี30นะครับผม มี31นะครับ แล้วก็93นะครับ32นะครับ20นะครับ แล้วก็21นะครับ ขอให้เย็นนี้นะครับ ท่านไหนที่เข้ามาดูที่สไตล์ธนากรนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกทุกท่านนะครับ ขอให้เงิน อยู่ในกระเป๋าตลอดไปนะครับ อย่าให้ออก ไปแบบหมดนะครับ ขอให้อยู่ในกระเป๋า ตลอดเวลานะครับ สไตล์ธนากรขออวยพรให้สำหรับปีใหม่นี้นะครับ ผมขอให้ได้โชคให้ลาภทุกท่านนะครับ ผมนะครับ ก็วันนี้มาที่ทุ่งนานะครับโอ้ลมเย็นดีนะครับมา ก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่าน นะครับ ผม ก็เมื่อวานนี้ถ้าใครได้ดูคลิปของน้องบูมที่ชี้นะครับ61นะครับ ที่แอดบอกว่าให้กลับหัวด้วยนะครับ61นะครับ16นะครับ16นะครับ ให้กลับหัวด้วยนะครับเป็น19นะครับ น้องก็จับลอตเตอรี่อีกครั้งที่คลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ น้องจับลอตเตอรี่ได้29นะครับ โอ้ยทำไมไม่ออก29นะครับเนาะออก28เนาะครับเนาะถ้าออกนะครับ ออก28แล้วโอ้โหแสดงว่าถ้าออก29เนี่ยน้องเนี่ยบอกถูกทั้ง2ครั้งเลยนะครับ2ขาเลยนะครับ บนล่างเลยนะครับเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวติดตามน้องบูมใหม่นะครับเนาะคืองวดวันที่16นะครับผม16มกราคมนะครับ64นะครับเนาะเผื่อน้องจะให้โชคแบบเต็มๆนะฮะ3ตัวเลยนะครับเนาะก็ยังไง แอดก็ไม่ลืมที่จะติดตามน้องบูมเหมือนเดิมนะครับเนาะ นะครับเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเนาะก็เดี๋ยวแอดจะบอกไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ก็มี30นะครับ31นะครับ93นะครับ32นะครับ แล้วก็20นะครับ แล้วก็21นะครับ มี6ชุดเหมือนเดิมนะครับ ขอให้พี่น้องแฟนคลับทุกท่าน จงเฮงๆปังๆนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับนะก็วันนี้ เหมือนเดิมอาจจะเข้าสุดๆนะครับเนาะวันนี้เนาะ เคยเข้า2นอยมาแล้วนะครับเนาะเมื่อวานก็เข้า3-4เต็มๆนะครับเนาะขอให้แฟนคลับทุกท่านนะครับ จงโชคดีนะครับ ในวันนี้นะครับหวยรายวันคือฮานอยนะครับ ก็ สำหรับ หวยใหญ่นะครับ น่าเสียดายมากนะครับ พี่น้องเนาะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่นะครับ ก็ น้องเรียนมีอะไรจะพูดไหม น้องเรียนพูดไม่ค่อยเก่งครับนะครับเนาะก็ธรรมดานะครับก็คือ เรามาแบ่งปันนะครับมาแบ่งปัน เพื่อเป็นแนวทางให้แฟนคลับทุกท่านนะครับที่เข้ามา ร่วมรับชมนะครับสไตล์ธนากรนะครับเนาะก็ พี่น้องแฟนคลับทุกท่านเนี่ยผม ดีใจมากนะครับที่ไม่ทิ้งกันนะครับเนาะขอบคุณมากๆนะครับที่ไม่ทิ้งกันนะครับเนาะสำหรับสไตล์ธนากรก็ มีแต่ หาสิ่งดีๆมาให้นะครับหาโชคหาลาภนะครับเนาะมีแต่ใจให้กันนะครับเนาะสำหรับสไตล์ธนากรก็โอ้ไม่รู้จะว่าไง แฟนคลับทุกท่านก็ ดีกับสไตล์ธนากรนะครับเนาะดีกับช่องสไตล์กรเหมือนบ้านหลังเดียวกันเนาะเหมือนพี่น้องนะครับเนาะ มันก็มีผิดบ้างถูกบ้างแล้วเนาะครับเนาะมีผิดบ้างถูกบ้าง เป็นเรื่องธรรมดาของหวยรายวันนะครับเนาะ ก็เมื่อวานก็โดนเต็มๆนะครับ3-4นะครับเข้าปกตินะเมื่อวันก่อนเข้า พิเศษใช่ไหม เมื่อวันก่อนเข้าพิเศษครับนะครับ เข้าพิเศษเราเข้าเต็มๆเหมือนกันเนาะเมื่อวานก็เข้าอีก3-4นะครับเข้า3-4เข้าเต็มๆเหมือนกันนะครับเนาะ ก็วันนี้ไม่รู้จะเข้าตัวไหนนะครับก็ให้พิจารณานะครับนะว่าจะเข้าหน่อยไหนนะครับเนาะ เล่นสัก3หน่อยมันก็โอเคแล้วนะครับเนาะถูกหน่อยนั้นหนึ่งก็ได้กำไรเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็ให้พี่น้อง พิจารณานะครับในจุดนี้นะครับเนาะ ก็ เดี๋ยว วันที่ ใกล้ๆนะครับคือวันที่10วันที่อะไรนะครับเดี๋ยวผมจะไปติดตามน้องบูมให้อีกนะครับน้องบูมนะครับน้องบูมสุดยอดผมวางสุดยอดนะครับ งวดนี้ก็สุดยอดนะครับเนาะก็ เดี๋ยวไปติดตามน้องบูมให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับแฟนคลับทุกท่านนะครับ ถ้าใครถูกก็ ยินดีด้วยนะครับ สไตล์นากรก็ถ้ามีคนถูกเนี่ยโอ้ดีใจมากนะครับเนาะไม่รู้จะทำยังไงนะครับแล้วก็ ทุกอย่าง มันเป็น หวยรายวันนะครับเนาะหวยรายวันมันจะเป็นมันจะมีทุกวันนะถูกบ้างผิดบ้างก็บ้างกันธรรมดานะครับเนาะ จะบอกอีกครั้งหนึ่งนะว่ามีตัวไหนบ้างครับก็จะมี30นะครับ จะมี31นะครับผม จะมี93นะครับ จะมี32นะครับ20นะครับ21นะครับนี่คือหวยฮานอยวันนี้วันที่ 31นะครับธันวาคมนะครับเนาะ สิ้นปีขอให้เฮงปังๆขอให้เข้าทั้ง3หน่อยนะครับ ผม ขอให้พรให้นะครับว่าขอให้เข้าทั้ง3หน่อยนะครับเพื่อพี่น้องแฟนคลับจะได้ ลดความ โชคลาภที่ไม่ดีขอให้ดีๆในวันส่งท้ายปีเก่านะครับเนาะขอให้ถูกทั้ง3หน่อย ทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูนะครับ แฟนคลับสไตล์ ธนากรต้องมีเงินเต็มกระเป๋ากันทุกวันนะครับเนาะ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบไว้แค่นี้ก็ ขอกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับท่านไหนที่เข้ามาใหม่ๆนะครับเพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆขึ้นมา โดยทันทีเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับขอจบไลฟ์สด ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณมากสำหรับแฟนคลับทุกท่านวันนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ